มือปราบสัมภเวสี หมอปลาจะสามารถช่วยให้พี่เล็กหายจากอาการคุ้มคลั่งได้หรือไม่ ติดตามชมกันต่อเลยครับ
จับได้อะไม่เป็นไร ไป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 
ของดอกไม้ทุกชนิดที่เอามา
ไม่ไปนะไม่ไปไม่ไปอยู่นี่อยู่นี่
นี่คืออะไร ของใครอ่ะ
สิ่งที่เจอภายในตู้คือเขาควายคู่หนึ่ง หมอปลาสัมผัสได้ถึงสัมภเวสี จึงได้สอบถามญาติญาติของพี่เล็กว่าใครเป็นคนนำของสิ่งนี้มาไว้ในบ้าน
พี่มันเป็นรูปรูปอะไรพี่มองนะ เป็นเสือหรือมังกร มีเสือ มีเสือ
หมอปลาบอกให้ญาติพี่เล็กนำเขาควายออกไปนอกบ้านทันที และให้ช่วยกันจับพี่เล็กลงมาทำพิธีข้างล่าง
อันนี้อันนี้อ้วกเหรอ นะ
เมื่อพี่เล็กฟื้นขึ้นมาก็เริ่มชักดิ้น และเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ เพราะอยู่ๆพี่เล็กก็โวยวายแล้วพูดเป็นสำเนียงภาคใต้ออกมา
อีออนนะหมีอีออนอย่าอ้อนน่ะ
เข้าขาครับ
อีออนนะหมีเหม็น
แหลมไปแบบ
อีออนนะหมีอีออนน่ะออนอ้วนน่ะ เออ มีอยู่เมื่อวานมันคุยฉันฟัง
พี่พี่ขอโทษใครใครใครสวดแขกใดอะ ของคนแขกที่เขาสวดอะ ใคร พี่อิสลามต้องปัก
เนื่องจาก นับถือศาสนาอิสลาม
ไม่ได้ปักใช่ไหม
หมอปลาเลยให้หมอแขกมาสวดและทำพิธีร่วมกัน เพื่อให้พิธีในครั้งนี้มีความขลังมากขึ้น
ห
หมอปลาและหมอแขกก็ช่วยกันสวดทำพิธีอย่างต่อเนื่อง และได้ใช้ค้อนทุบเขาควายคู่นั้นให้แตก
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم
พอทุบเสร็จหมอปลาและหมอแขกก็นำน้ำมันมาเผาเขาควายซ้ำอีกที
เดี๋ยวผมกลับผม
ครับครับครับ
ระหว่างที่เผาอยู่นั้นพี่เล็กก็ร้องโวยวายขึ้นมา บอกว่าตัวเธอรู้สึกร้อนและทรมาน หมอปลาจึงเดินมาสัมผัสที่ตัวของพี่เล็กทันที ไม่นานพี่เล็กก็หมดสติลง
พี่เอาน้ำมันมาคน
แบบมือถือเนี่ยนะ
พี่ร้านเลย
ไม่ใช่
อันนี้เดี๋ยวพอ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 มันพี่พี่เอาลงลงก่อน
ลดลงเออพอเอาหมอครับพอพอครับ
ที่มันถึงกัน
พี่อ่ะ เฮ้ย ลาดเลยล่ะ
จุดข้างๆข้างๆลงแล้ว
เอาไฟเอากระดาษตัวนี้บึ้มมือ เออ
ได้
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิกาอันกาโหตุสุขีสุขนาอธินาตุ เล็กไอ้เก๋เนี่ย อันนี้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 ไอ้เก๋นี่เลย หมดแล้วมันจะชิงกันเองนี่ รวยครับรวยเลยครับ
กินเลยกินเลย
น้ำมันออก
เออนั่นแหละ เออปล่อยครับปล่อยครับ มา อืม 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 อืม
เล็ก เดี๋ยวเล็กไปอยู่บ้านหมออีกสองวันกันแต่ว่าของมันหมดไปแล้วของพวกเนี้ย คือการกลัวมันจะเลยตกทอเลยเดี๋ยวทำมันเป็นไงคืออยู่ไกลๆมองมันจะเป็นอะไรมั้งไง นะอีกสองวันเคยเคยเคยกลับมาเล็กก็มีอาการผีเข้ามามาหาผมอะ
ครับ
เขามาหาผมครั้งเนี่ยคือครั้งที่สอง
ฮะ
ครั้งแรกเขามาหาผมอยู่ประมาณสามถึงสี่วัน
ครับ
แล้วเขาก็กลับบ้านเขาไป
ครับ
ในประมาณสองสามเดือนเขากลับมาหาผมใหม่ก็มีอาการผีเข้าเหมือนเดิม
ครับ
คือทำไมถึงรักษาพี่เล็กนานนะพอพี่เล็กอะพอมีอาการดีขึ้นนะพี่เล็กก็จะกลับบ้านพอจะกลับบ้านมาเสร็จมาอยู่บ้านหมอไม่พี่เล็กก็จะหนักเหมือนเดิม ทีเนี้ยผมพยายามจับต้นสายเพจว่ามันเกิดจากอะไรคือพยายามให้อยู่เนี่ยนานแต่ถ้าอยู่บ้านหมอเนี่ยอาการทางร้านเนี่ยก็จะดีขึ้นแต่พอกลับไปบ้านเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่การ กลับมาพี่เข้าเหมือนเดิมตอนที่ผมเข้าไปที่บ้านนะแกเขาไอ้ตรงหนาบ้านเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกแย่แล้วแต่พอเข้าไปในตุ้นบ้านพี่เล็กอ่ะผมปกติแต่พอขึ้นไปบนบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
มัวรู้สึกอาการต่อต้าน แล้วผมก็พยายามงมหาว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
แล้วก็หาเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไขตู้ขึ้นมา ปรากฏว่าไปเจอเขาสัตว์ ชนิดหนึ่งสองเขา
ครับ
พอหมอไปแตะหมอถึงรู้ว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยที่ทำให้ พี่เล็กเจ็บเนี่ยเกิดจากตรงเนี้ย
มันคือวิญญาณอะไรครับ
วิญญาณที่ในเขาเนี่ยผมไม่มั่นใจว่า ก็คือมันเป็นวิญญาณของผู้ชายจริงแต่ว่ามันมีการเขียนรูปพญานาคกับรูปเสือก็เหมือนอาการที่ที่พี่เล็กเป็นทั้งหมด
ครับ
ว่าพอจะเข้านี่จะทำท่าทางเป็นรูปสัตว์ต่างๆก็คือสิ่งที่วิญญาณเขาเข้ามาแฝงอยู่
ฮะ
พอได้เอาวิญญาณตัวนี้เพื่อเมื่อเมื่อทำลายเสร็จแล้วคือรักษาเสร็จพี่เล็กก็สลบไปเลย
ครับ
นั่นคืออาการของวิญญาณเนี่ยที่เขาหลุดพ้นไปแล้ว
งั้นก็แสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับที่ว่าพี่เล็กไปเจอดินเจ็ดป่าช้าไปเจอรูปปั้นแล้วก็ไปครอบอะไรเงี้ยคือไม่เกี่ยว
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีผลนิดเดียวแต่ไอ้ผลล่างก็คือจุดวันเนี้ย
ครับ
เอ่อต้นสาเหตุเอ่อมันเกิดจากที่ว่าเมื่อเขาสัตว์ตรงเนี้ยมันกลับมาอยู่ในบ้านเขาว่าเขาก็เริ่มมีอาการแปลกไปพอมีอาการแปลกไปปั๊บเนี่ย ก็ไปตะเวนในการรักษา
ครับ
เนี่ยการรักษาแต่ละทีเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันบางแห่งเขาก็ขอบก็เหมือนที่ไปเรียกขอบหมาสิ่งที่ขอบเนี่ยเขาเรียกว่าการเพิ่มปริมาณดวงวิญญาณมันก็จะต่อต้านกับวิญญาณที่ว่ามันมาแฝงอยู่แล้ว
อืม
ร่างกายมันถึงแย่
ครับ
ของบางอย่างที่เราเอามาบูชาเนี่ย ถ้ามันเป็นของที่นั่นนะมันมีอายุตอนที่มีชีวิตเนี่ยหลายร้อยปีพันปีหรือว่าอายุคันคันหลายสิบปีเนี่ย มันอาจจะมีจิตวิญญาณ ของสัตว์ของสัมภเวสี จะเข้าไปอยู่กับของสิ่งนั้น คือเพื่อฟาร์ม เราไม่คิดจะไปเบียดเบียนใคร เราอย่าเอาพวกเขาสัตว์ หรือว่าเกี่ยวของกับสัตว์เนี่ย มาบูชาเพราะสิ่งที่เอามาบูชาสัตว์บางตัวเนี่ยเกิดจากการที่โดนใบสั่งว่าต้องการเข้าสัตว์ชนิดนี้งาสัตว์ชนิดนี้แล้วผลที่เสียตามมาเนี่ยวิญญาณสัตว์ที่มันเขินมันเป็นของมันเนี่ย
เดี๋ยว
มันจะอาฆาตแล้วก็สัตว์บางชนิดเนี่ยมันจะมีวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยมาอยู่ในร่าง
ครับ
พอเราเอามาบูชาเนี่ยสัมภเวสีตรงเนี้ยมันก็จะเล่นงานคนที่จิตอ่อนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับคือคุณเล็กเนี่ย เขานับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
ส่วนผมว่านับถือศาสนาพุทธผมคิดว่าทุกศาสนาเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือกันได้เพราะเราเกิดเป็นคนเหมือนกันผมก็ต้องให้ศาสนาของเขาเนี่ยถึงก่อนเพราะว่าในตัวของคุณเล็กเนี่ยเขานับถือศาสนาอิสลามเราก็ไม่ลบหลู่ทุกศาสนาเพราะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแต่คนเนี่ยมันไม่เสือกทำดีอย่างที่ศาสนาสอนไงครับขอฝากไว้แค่นี้นะครับ
ฟังพี่กบแล้วพี่เล็กคือพอหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้ว คือพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากครับ อันดับแรกเลยดีใจมากที่ว่าทำให้เหมือนกับ พี่สาวหาย กลับมาเป็นเหมือนเดิม ครับ
แล้วพี่เล็ก รู้สึกไงบ้างครับ
รู้ รู้สึกดีใจ กับ กับมังกรเหมือนเราเหมือนไม่ใช่คนเป็นเหมือนครึ่งผีครึ่งคนแต่มาตอนนี้รู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนรู้สึกว่าดีใจแล้วจะเดี๋ยวจะขอขอบคุณหมอปลา ทั้งๆที่ว่าทางศาสนาหนูไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยที่จะมองเห็นของตรงนี้จะมองข้ามไปหมด แต่จริงๆแล้ว คือว่าตัวนี้ดีดีมากจากที่เราไปรักษาทางแขกเราไม่หายแต่มารักษาทางไทยนี่คือเขารักษาเราหายรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่
แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นผู้ที่ลงมือทำด้วยตัวเอง แต่บางทีความต้องการของเราก็อาจจะไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นได้โดยไม่รู้ตัว ทุกชีวิตบนโลกนี้ต่างก็รักชีวิตของตนเองกันทั้งนั้น เราเองก็คงไม่อยากถูกทำร้ายให้เจ็บปวดและทุกข์ทรมานเช่นเดียวกันครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล ลงชื่อสยองรอคิว
แบบพี่เริ่มเอะใจอะไรอย่างนี้ไหม
เขาทักว่าเจ้าที่แรง
บ้านนี้
มันก็อาถรรพ์อะไรสักอย่าง
อยู่แล้วตาย
ความมาพระสดพระโพธิสัตว์รอบบริเวณสถานที่แปลงเนี้ย